ก่อนระเบิดลงใส่ลูกครั้งต่อไป ครูเอวาอยากให้ฟังเรื่องนี้ค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่เราสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย ตอนนั้นลูกคนโตยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ก็ประมาณสัก สามสี่ ขวบ เราก็เดินจูงมือกันไปซื้อกาแฟชื่อดังกลับมากินที่คอนโด ครูก็ตั้งแก้วกาแฟไว้ที่โต๊ะทำงาน ตั้งใจว่าเดี๋ยวระหว่างทำงานเนี่ยก็จะดื่มกาแฟไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ได้ดูดสักนิดเลยลูกเขาเป็นคน active ค่ะ เขาเอาผ้าค่ะ มาถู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 บริเวณนั้น อารมณ์ประมาณมาเช็ดโต๊ะว่างั้นเถอะ แล้วเกิดอะไรขึ้น เดาได้ใช่ไหมคะ ระหว่างที่เอามือน้อยๆ แล้วก็เอาผ้ามาถูอยู่ตรงนั้น แก้วกาแฟก็เป็นไง แก้วที่มีกาแฟอยู่เต็ม มันก็หกล่วงลงพื้น หกแบบไม่มีเหลือติดก้นแม้แต่สักมิลเดียวเลยนะ ตอนนั้นครูก็โกรธมากเลยค่ะ ด่าลูกอย่างแรงเลยนะครูก็ด่าว่าแบบมายุ่งอะไรตรงนี้ ทำไมต้องมาเช็ดตรงนี้ด้วย มันมีอะไร มันมีอะไรสกปรกเหรอ มาเช็ดอะไร มาปัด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 อะไรตรงนี้เนี่ย เห็นไหม กาแฟหกหมดแล้ว ไม่ได้กินเลย ซื้อมาไม่ได้กินเลย แล้วก็ต่างๆนานาอีกยาวเลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ตอนคืนค่ะ ตอนกลางคืน ก็นอนคุยกับสามีนะ อืม รู้สึกไม่ดีเลยอะ ทำไมอะ ทำไมเราต้องด่าลูกอะไรรุนแรงขนาดนั้นด้วยอะ เสียใจ น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับหลายๆท่านนะคะ เวลาที่ได้ดุด่าไประเบิดลงหรือว่าลงไม้ลงมือไป มันจะมีความรู้สึกผิดเสียใจแล้วก็แบบไม่น่าเลย เราทำไมเราถึงควบคุมตนเองไม่ได้ขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย ครูก็คุยกับสามีแบบนั้นนะคะ แล้วสามีก็บอกว่า อืม ใช่ ก็เราอะกำลังเลี้ยงลูกนี่เนาะเราไม่ได้กำลังเลี้ยงกาแฟ เออ จุดนั้นเนี่ยมันเป็นประโยคสั้นๆนะคะ ที่ทำให้ครูรู้สึกว่า เออ ตาสว่างขึ้นมาทันทีเลยว่า เราต้องให้ความสำคัญตรงไหนค่ะ นี่คือแก่นที่ครูอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าความสำคัญอยู่ตรงไหน เราต้องให้ความสำคัญให้ถูกต้องค่ะ คุณกำลังเลี้ยงใคร คุณกำลังเลี้ยงใครคะ เด็กน้อยในวันนี้เขาจะไม่ได้เป็นเด็กน้อยตลอดไปถูกไหม เขากำลังจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ค่ะ และเราไม่ได้ต้องการให้เขาแค่โตเป็นผู้ใหญ่เท่านั้น เราต้องการให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อมองกลับมาวันที่เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เราจะรู้เลยว่าไอ้แค่แก้วกาแฟหกอ่ะ มันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วมากๆเลย ที่เราไม่ควรจะต้องไปเสียแรงเสียพลังที่จะดุด่าเขาด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเหตุการณ์นี้เราไม่ระเบิดลง และเราใช้พลังนางฟ้า จะทำยังไงได้บ้างคะ เราก็จะบอกลูกว่าอุ้ยกาแฟหก นี่คือความจริงใช่ไหมคะ กาแฟหก แล้ววิธีแก้ไขล่ะ ไปเอาผ้ามาช่วยกันเช็ดเร็วๆลูก และเราก็ช่วยกันเช็ด แล้วหลังจากนั้นพอผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้ว เราค่อยสอนเขาก็ได้ค่ะว่า เออ ถ้าเกิดเวลามันมีแก้ว มีน้ำอะไรเนี้ย หนูอย่าเอามือมาปัดๆนะลูก เพราะมันอาจจะตกแบบแก้วกาแฟเมื่อกี้ก็ได้ ถ้าเกิดมันเป็นถ้วยซุปร้อนๆล่ะ หนูอาจจะโดนซุปลวกก็ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายกับหนูก็ได้นะลูก นี่ไงคะ เปลี่ยนสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะพัง ให้เป็นโอกาสในการสอน และโอกาสที่จะให้ลูกเรียนรู้ค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ เรากำลังเลี้ยงใคร ความสำคัญอยู่ตรงไหน จัดเรียงความสำคัญให้ถูกค่ะ แล้วคุณจะได้ปฏิบัติหน้าที่พ่อแม่ ที่เลี้ยงลูกให้เติบโตไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสุขทั้งกายและใจ และคุณก็มีความสุขด้วยในระหว่างที่ทำหน้าที่พ่อแม่ค่ะ ครูเอวาสอนลูกให้เป็นเลิศ สวัสดีค่ะ